สวัสดีครับ ผมชื่อฮานนะครับ ก็ได้ไปสอบ TOEIC มาครับผม คะแนนตามนี้เลย เก้าร้อยห้า คะแนนครับผม ก็ถือเป็นการสอบครั้งแรกของผมนะครับที่ได้คะแนน เก้าร้อยห้า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าส่วนตัวผมเพื่อนแนะนำมา แต่ว่าหลังจากที่ลองไปดู overview ของทางคอร์สเนี่ย จะพบว่าเป็นแบบ hybrid learning ทำให้ผมสามารถเลือกจองวันและเวลาที่เรียนที่สะดวกได้เลย ซึ่งวันไหนที่เราสะดวกเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนที่ เอ็ม บี เค ได้ครับ ส่วนวันไหนที่ไม่สะดวกเนี่ยก็จะเรียนผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือว่า Zoom ได้นั่นเองครับผม ถามว่าทำไมถึงมาเรียนตัวต่อตัวที่นี่ ต้องบอกว่าผมเนี่ยพอจะมีพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยอยากจะหาพี่ๆคนหนึ่งที่จะมาช่วยสรุปเนื้อหาในการสอบ TOEIC หรือว่าเทคนิคต่างๆในการเพิ่มคะแนนสอบครับผม โดยที่พอหลังจากผมได้มาลองกับทางจุฬาติวเตอร์ เอ็ม บี เค เนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดหวังเลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครกำลังมองหาคอร์สติว TOEIC เพิ่มคะแนนสอบนะครับผมและอยากได้คะแนนเยอะๆตั้งแต่ครั้งแรก แนะนำที่นี่เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ